สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆก็ ออกจากสำนักงานนะครับ สำนักงานตอนเย็นๆก็ กำลังจะกลับบ้านนะครับ พอดี ก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมชมนะครับ นี่พี่น้องอันนี้คือศูนย์ อะไรอะศูนย์พักคอยศูนย์ ที่พักของผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ที่ช่วงเขา เข้มงวดในเรื่องของการเดินทางเรื่องของโควิดนะครับ ผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพก็มาพักที่นี่อยู่ 14 วันนะครับ จากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เบาบางลงเป็นศูนย์นะครับ ไม่มีคนพักแล้วนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ เห็นไหมครับ จะพามาชม เนี่ยครับพี่น้องครับ แลนด์มาร์คนะครับ เป็นแลนด์มาร์คเป็น ที่ถ่ายภาพของสำนักงานนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนู้นก็จะเป็น ภูผาขาวนะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากล้องมันเป็นกล้อง GoPro นะครับ เป็นกล้อง GoPro มันซูมไม่ได้นะครับ แค่ไหนแค่นั้นนะครับ เห็นบัวพี่น้องงามงามนะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ด้านหลังของสำนักงานเลยนะครับ นู่น <laughs> สำนักงานอยู่นู่น ตัวนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กนะครับอ่ะ พอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยว จะถ่ายมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ